คุณผู้ชมครับ ตัวนี้อยู่ ข้างล่างเลยครับ ไม่ต้องปีน เดี๋ยวท้ายคลิปเราค่อยเก็บ กินได้ทั้งดอกทั้งใบเลยนะครับ ในประเทศอินเดียเขาใช้แก่นสะเดาเอามาทำเป็นยาแก้ไข้ได้ ใครที่อยากกินแก้ไข้ก็ใช้สะเดาส่วนอื่นก็ได้ครับ เป็นทั้งยาบำรุงร่างกาย เป็นทั้งยาแก้ไข้ แก้เสมหะ ขับเสมหะ ผู้หญิงกินแล้วสวยแน่นอน เพราะว่าสะเดากินแล้วช่วยบำรุงผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง สายตาก็ดีขึ้นด้วย ทำให้ตาใสตาโตขึ้น สรรพคุณของสะเดามีเยอะมากเลย ถ้าใครอยากเสริมสรรพคุณอะไรมาเสริมใต้คลิปได้เลยครับ สรรพคุณแรกก็คือ ผลและดอกใบของเขาช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ช่วยบำรุงธาตุไฟ ขับน้ำย่อย ทำให้กระเพาะย่อยอาหารได้ดีขึ้น ใบแก่นของเขายังช่วยบำรุงโลหิต ลำต้นที่ได้จากการหมักจะมีแร่ธาตุใช้เป็นยาบำรุงร่างกาย อยู่ต่างประเทศนิยมกันมากเลย โดยเฉพาะประเทศอินเดีย ยอดอ่อนใครที่ชอบกินนะครับเนี่ยยอดแดงๆเนี่ยช่วยบำรุงสายตา พบว่าใครที่ทานสะเดาตั้งแต่เด็กเมื่ออายุ 90 กว่า สายตาก็ยังดีมาก โดยไม่ต้องไปหาหมอเลยครับ ยอดสะเดาตัวนี้ครับ นอกจากนี้สะเดาเป็นยารสขมนะครับ ช่วยในการเจริญอาหาร วิธีทานก็ง่ายๆเลย เอามาลวกจิ้มกับน้ำจิ้มน้ำปลาหวาน หรือว่ากินกับลาบกับก้อย กินกับป่นปลานะครับ อร่อยมากๆเลย นอกจากนี้เปลือกของต้นสะเดาเนี่ย เปลือกตรงนี้ครับ ใครที่พอเห็นสะเดานะครับ หรือว่าใครยังไม่เคยเห็นให้ดูไว้เลยนะครับ เปลือกสะเดาเป็นแบบนี้นะครับ เปลือกสะเดา ยังใช้แก้โรคกระษัยคนที่เป็นร่างกายผอมแห้งซูบผอมนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะ ใบของเขายังช่วยรักษาโรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยโรคเอดส์คนที่เป็นเอดส์ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วย ป้องกันโรคแทรกซ้อนที่จะเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ ใบของสะเดาถ้านำมาคั้นแล้วจะอยู่ในกลุ่มยาที่ช่วยลดความเครียดได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากกินคั้นแบบขมๆ สามารถเอาใบมาลวกกินได้ สะเดา ยังช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น ถ้าใครที่ชอบกินสะเดาตัวนี้ เวลากินแล้วจะรู้สึกทำให้ง่วงเร็ว หลับง่ายขึ้น หลับแล้วฝันดีครับ ผมก็ชอบกินเหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ครับ คนที่เป็นโรคหัวใจนะครับ ก็สามารถกินได้นะ แต่ต้องกินผลสะเดา คนที่ชอบรับประทานสะเดา ตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ด้วย แล้วสามารถแก้ไข้ตัวร้อน ไข้จับสั่น ไข้ปวดศีรษะ น้ำมูกไหล และยอดอ่อนก็นำมาลวกจิ้มน้ำพริกได้ ในประเทศอินเดียก็เอาไปเป็นยาแก้ไข้เหมือนกัน ประเทศอินเดียเขาเรียกว่าควินินนะครับ สะเดาของไทยกับสะเดาอินเดียมันจะแตกต่างกัน สะเดาอินเดียใบมันจะเป็นหยักๆฟันเลื่อย แต่ถ้าเป็นสะเดาไทยมันจะไม่เป็นฟันเลื่อยนะครับ แต่มันอยู่ในตระกูลเดียวกัน สรรพคุณยาเหมือนกันครับ ควินินก็เป็นที่มาของยาพารานั่นเอง ยาแก้ไข้ในสมัยก่อนก็ใช้สะเดานี่แหละครับ ใช้เป็นยาแก้ไข้หลักๆเลย รักษาคนที่มีอาการไข้จับสันไข้ป่า แล้วสะเดายังช่วยแก้เสมหะได้ด้วยนะครับ กินแล้วดีต่อร่างกายมาก ช่วยขับเสมหะได้ สรรพคุณมีเยอะมากเลยนะ แต่ผมขอชูเรื่องแก้ไข้ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายครับ มาดูดอก นี่ครับ ดอกสะเดา เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ ไม่ขมมาก ทีนี้สะเดาหวานหรือเปล่า ขมอยู่แต่ไม่มากแล้วครับ เดี๋ยวชิมใบก่อน ขมอยู่
นิดๆขมอยู่ครับ
ขมนิดๆแต่ไม่ขม แต่ไม่ขมจัด
ไม่ขมจัด
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับสะเดาของเรานะครับ ถ้าใครอยากเสริมสรรพคุณอะไรก็สามารถเสริมได้นะครับ ถ้าเก็บสะเดายาวเกินไป <laughs> คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวบางท่านก็เบื่อ สะเดาช่วงนี้กำลังน่าเก็บพอดี มีทั้งดอกทั้งยอดอ่อน เอาไปลวกจิ้มกินกับลาบกับก้อยกับป่นปลากับน้ำพริกได้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆครับ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับสะเดาของเราครับ สวัสดีครับ